กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเข้าชมช่องของแม่ต้าเนาะ บ่ว่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็คือกัน พบพ้อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง แม่ต้าได้แนวสิเกียมไปฝากเอื้อยทางบ้านหลังเขียว นี่คือก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งกับบักกะทัน สาวจ่อยโทรหาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ว่าเอาหมากกะทันมากินแน่ หมากกะทันมากินแน่ แต่ว่าเมื่อวานแม่ต้าบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย หลานบ่อยู่ หลานบ่สบายหั้นเด้ แอบ ก็เลยบ่ได้ไป นี่ก็ไปแล้วก็ไปส่งแล้วก็สิได้กลับมา เพราะว่าให้อันแม่ยายเพิ่นเอาหลานถ่า หลานน้อยก็แอบหลายบ่อยู่ เพิ่นบ่สบาย เป็นไข้ออกตุ่มเด้ ตุ่มผื่นแดงทั่วกะโตเลย แล้วก็เป็นอันนี้อันนี้แบบคันคายหั้นเด้ ก็เลยแม่ต้าก็เลยยาก ก็บ่ได้ค่อยไปทางใด <coughs> ก็เลยกะเกียมสิไปส่งแนวกินให้เอื้อยเพิ่นกับบักกะทันพี่น้องเอ้ย ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านหลังเขียวพี่น้อง แม่ต้าก็ห่างหายบ่ได้ไปหลายมื้อหลายวันแล้ว แต่เหิงแล้ว ก็เลยหาก็สิไป พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดกลางทางผัดว่าลูกสาวอันนั้นปุกกี้ เพราะว่ามาจ่าวเห็ดให้ซื้อซอยลูกแน่แม่ เพราะว่ามาขายเห็ดยังบ่ได้ขายพอถุง เพราะว่ามาจ่าวขายเห็ดให้บาดนี้ก็เลยซื้อซอยลูกอีกถุงหนึ่ง ซอยกันไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดละ ฮอดบ้านหลังเขียวพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ก็ต่างหลายพี่น้อง เนื่องจากว่าเหิงแม่ต้าบ่ได้มา โอ้ จนมีสวนดอกไม้หน้าบ้านเลย แม่ต้าก็บ่ได้มาแต่เหิงนะป้าลุงเอ้ย เป็นเดือนแล้วแม่ต้าบ่ได้มา ก็บ่ได้ว่าอันนั้นดอก บ่ได้ผิดได้เลวกันดอก บ่ได้ฮ้ายได้เคียดกันดอก แม่ต้ายาก ยากนำลูกไผ่ตอนก่อนหน้า หลังจากนั้นเซามิวเซาผัดหลานน้องโศกน้อยก็บ่สบาย พอดีลงมาก็พอดีมาเจออ้ายเพิ่นมาแต่อันพุ้นแหละ เมืองอาสาพะอ่างทอง จะเห็นไผเนาะพี่น้อง เอ้า ปาด แปนเอิดเติด แปนเอิดเติด บ่เห็นไผ เบิ่งรอบในอีกพี่น้อง สงสัยเฮามามื้อนี้ สงสัยมามื้อนี้สิบ่เห็นไผละเนาะมื้อนี้ เซอ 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 บ่ได้นัดไว้พี่น้องเอ้ย กะเลยบ่เห็นไผ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เอื้อยกะจักไปทางใดเลย
ไปสาย
จักบ่เห็น
มันคือบ่นัดไว้
พี่น้อง มาเห็นแต่อ้ายเพิ่นอนามัยเฮือน
ไก่เขามาขี้ใส่
บ่ได้นัดไว้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ใส่กรอบไปเหมือนกระทัน
หมากกะทัน ก้อยกุ้ง เห็ดนางฟ้านางลม ลูก
สุกแล้ว
อันก้อยกุ้งน่ะ พอได้ขั่วได้ ก้อยแล้ว แล้วกะอันกินข้าวแล้ว แล้วกะมาเลยนี่น่ะ ปะหลานสาวไว้นำพ่อเพิ่น อันเห็ดนางฟ้าเนี่ยกะอันน้องปุ๊กกี้เพิ่น แม่ซื้อเห็ดซอยแน่ว่ามาได้ทาง มาขายเห็ดบ่ได้หยัง อันบ่ทันได้ขายจักอันนั่นว่าซั่น ก็เลยซื้อซอยเพิ่นนี่นะ มาเห็นแต่อ้ายพี่น้องเอ้ย
กำลังสิจับกระสอบก็เอากล่องของฝาก
เออ อันหลานชาย อันโทรหาหลานชาย ถ้าประมาณอัน 20 นาทีฮอดว่าซั่น กลับแล้วว่าซั่น บ่ พี่น้องเอ้ย มาก็บ่เห็นฮอดเอื้อย จักเอื้อยเพิ่นไปไส เพิ่นว่าแนวใดลุง
เอื้อยอยู่ใน
เพิ่นว่าแนวใด
แล้วมันไปเอาอีเม่นมา
จักแหละ
เอาอีเม่นมาจ้ะ
โฮงเฮียนบ่ เพิ่นว่าแนวใดกับเจ้า
เดี๋ยวมันมา
เออ หั่นแหละ เพิ่นว่า
ถามมันนะ โทรหาไผก็บ่ได้
เพิ่นหากะมาแต่เมืองเนาะ
ท่านผู้ชม
แม่ต้ากะห่างหายไปนานว่าซั่น FC ว่า จักสิบ่ห่างหายแนวใดพี่น้องเอ้ย หลังจากที่อันลูกไผเซาพันหลานสาว บ่ได้ไปทางใด หลานสาวกะแอบ
เอาความจริงบ่พี่น้อง
สิว่าแนวใดซะ
ลูกไผกะป่วย
แม่น
ช่วงเดียวกันกับอีแม่
แม่น
แล้วก็หายไปพู้นแหละ
แต่พู้นแหละ
หลังจากที่ลูกไผหาย ผัดผู้รักษาลูกไผแล้วก็ป่วยต่อ จักอีหยังสุมปุกสุมปุย
<laughs> จนน่ะสิเป็นอันอื่นหั้นน่ะ อันนั้นก็มานอน อันมาอยู่นำแม่ใหญ่น่ะกะ ซุมแม่ใหญ่มาแต่เหนือน่ะก็มานอนนำเพิ่นคู่คืนคู่มื้อ เพื่อได้กลับเมือน่ะ 10 โมง แม่ใหญ่เพิ่นน่ะก็ โอ้ย อีต้นแม่เตี้ยเด้ แต่ละมื้อ
อย่าลืมเด้อข้าวปลูก
โอ้ย เมื่อใดสิอันนั้น ไปเอาแล้วแหละ สิลืมอีหยัง ของเอายกเขาไว้ในเฮือน
ก็นั่นแหละ ฝากไว้ ย่านข่อยลืม
เมื่อใดเจ้าสิขึ้นจ้ะ
ตอนแลงวันพฤหัส
จุมป้ายังบ่ได้มาอยู่
ยัง
เอ้า
<laughs> ตอนแลงวันพฤหัส
เฮาเรานึกว่าเขาบ่มีนมาแล้วได้มื้อนี้น่
เพิ่นมา ก็มา
เจ้ามากับไอ้ลุง
อีแม่
ไอ้มี ไอ้มีบ่ได้มา
เออ หาคน มาหาคน
อ๋อ โอ้ย เจ้าน่ะเว้าว่าอัน เว้ากับอันนั้นลูกไผ่ว่าอันย่ามินมึงสิมาได้มื้อนี้นะวะ แล้วเป็นจังได๋เหย ละเศร้าบ่แฮงวะ
ไผก่อน
เมียบักหำเอ้ย มันถามข่าวอยู่ หลานสาว ลูกเพิ่นนั่นแหละบ่สบายนี่ จะว่าญาติมาเฮาก็ได้ ไข้ออกตุ่มหมดทั่วบักกะโตนี่
แม่นวดด้วยนะ
แนวผื่นๆ ฮะ
แม่นวด
โอ้ย ละไข้เลยได้อ้าย
เห็นมาเห็นหน้าของหมก
เอาไข้แล้วเฮาก็มาจอบลาวอยู่
ทางนั้นก็ไปตายคืนจะไปฟื้นอยู่โรงพยาบาล โอ้ย แม่นซ่า
เฮา เอ้ย นั่นแสนมาบอกเฮา โอ้ย ว่าจะแม่นเด้ ว่าทางใดก็พอทางใด
นี่โลด ว่าตามอันนี้เนาะ เฮาเลยอึดอัดบาดนี้ อยู่ไปอยู่มา
อุกดิเนาะ
อึดอัดและแบบ โอ้ย คนอื่นมาปัวยังว่าเนาะ ยังสิบ่ได้คิดปานใด
แม่น
อันนี้ครับ คนในเฮือนเป็น
จักสิหยังอีหยา
เอาเราลุกเด้อ เราเว้าได้เอา
แม่น หาก เออ ก็แม่นอยู่ดอก เว้าได้ หากแต่ว่าอัน ความตั้งใจลาวสิมาหาน้องเนาะ ลาวก็ เออ
มื้อคืนนี้ลาวถาม เบิ่งดูความทรงจำ ความจำลาวน่ะ จำได้แต่มาบ้านน้องแต้ บันไดลาวอะ
เอ้า
กูขึ้นมากับไผ
เอ้า
ถามลูก
เออ
เป็นหยัง
อ้าว บ่จื่อ
เจ้าน่ะถืกรถเขาตำอีแม่ แล้วเจ้าน่ะสลบจนไปฟื้นอยู่โรงพยาบาล บ่ฮู้เมื่อ
<laughs> โอ้ย สำคัญเนาะ
สำคัญลาวอะ
สำคัญเนี่ย
จำความฝัน เจ้าจื่อบ่ได้ติแม่ อันลงไปบ้านน้องแต้ แล้วซุมเฮาน่ะขึ้นมานำกัน แล้วไปเอาข้าวปลูก แล้วเอาข้าวปลูกมาบ่ได้ มันหนักรถ แล้วบัดนี้เจ้าก็ขึ้นมาจ้ะ เจ้ามานอนอยู่คืนนึง
จะไปนอนคืนหนึ่งเนาะ
เออ เจ้าว่านอนคืนหนึ่ง ตื่นเช้ามาน่ะเจ้าน่ะลงวัดว่ะ เจ้าลงวัดนะมื้อนั้นน่ะ เจ้าลงเบิดมื้อ ลงแต่เช้าจนสิค่ำ เจ้าจะขึ้นมาน่ะ เจ้าจำได้อยู่ บ่แล้วว่ะ จำได้แต่ตอนลงมาบ้านน้องแต้
อ้าว จนได้มื้อหนึ่งคืนหนึ่ง
สมองมันกระทบกระเทือนบ่เนาะ
เออ แม่น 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 มันกระทบแฮง
หากไปสแกนเบิ่งสมองแล้วครับ ปกติว่าซั่น
เนี่ย
มันกระทบปานนั้นบ่ จังว่า
จนฝัน
ความจำจนแบบไปเลย
จนฝัน ฝันสำคัญแน่น่ะ จะจื่อแต่อยู่พี้ <coughs> อันมื้อเจ้าสิเมือแล้วก็อันจังเฮามื้อวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวเฮาสิโทรใหม่ ย่านเจ้าอันนั้นก็อย่าลืมว่ะ แล้วก็ไปแล้วให้หลานยกให้ แล้วก็เอาไปให้เพิ่น คือที่อันซ้ำซุเพิ่นลงมามื้อนั้นหั่นแหละอ้าย แม่ใหญ่อันผู้เฒ่าน่ะก็ให้เลาโลด แต่ให้เขาโทรบอกเลามาเอา ให้โทรบอกลูกเลามาเอา เพราะว่าเฮา
เขาแล้วจะเอาไปให้เลา
เออ เพราะว่าเฮาก็ได้รับปากกับเพิ่นว่าเฮาสิให้เบิดคู่คนผู้มามื้อนั้นน่ะ เฮาก็สิให้เบิดคู่คนนั่นแหละ ผู้ละสอบละสอบเฮาว่า
อยากได้แต่หมากหุ่งกับเครือยานางแดง
เครือยานางแดงอีหยังเอามา เพราะว่ามากองไว้อยู่ในเฮือนพ่อใหญ่ <laughs> หือ
บ่แม่นถิ่มหรือบ่
ยังอยู่หั่นแหล้ว โอ้ย ว่าจะแม่นซาดว่า อันลืมกระสอบจุ้มจุกจุ้มจุกอยู่สองสอบนั่น เฮาไปเบิ่งตาย ถ้าได้จังว่าบ่เอาขึ้นรถเนาะ เนี่ยซุเพิ่นลืมแล้วว่าเฮามาจอบแม่ใหญ่
เพิ่นลืม
เบิ่งจนว่าสิเป็นอันอื่น โอ้ย ว่าอุกนำแม่ใหญ่ก็พอแฮง เฮาน่ะ อุกแล้วจักไปจังไปยา โง่
อุกแล้วเนาะ
โง่ใส่หยังก็บ่พอได้บาดนี่
บ่ได้แม่นอุกนำหยังได้ก่อนนะ อุกนำเงิน
เงินก็บ่มีบาดนี่
สมมุติว่าเรานักนะ
โอ้ย
สาธุว่าจะ
สาธุ คุณศีลคุณธรรมก็ซ่อยลาวจบดี ลาวผัดไปเซาบาดนี่
คิดแล้ว โอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดแนวใดเด้ ตกยากกว่าโต
แม่น พี่น้อง
กินข้าวบัดนี้เนาะ
แม่น
กุนเชียงได้มาแต่ไสวะ ฮะ
เห็ดนางฟ้า
เอ้า
อ้ายเพิ่นกำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่เมืองหั่นแหละ รอถ้าหลานชายเพิ่นสิมาสูบ ไปเวียกธุระ
ข้าวกล่อง
เอากล่อง
บริษัทเขาโทรมาบอก เอาของมาห่อ เจ้ากล่องสาม เอ้า กูห่อสามว่ะ
ของไผเนี่ย
มาถามแม่บางเทื่อบอกว่าสามกล่องเลย
เออ สามกล่อง ไอ้มีเพิ่นเมือบ้านบ่ มาฮอดแล้วก็เมือเลย
เมื่อไรจะปันมรดกกัน
เอ้า บ้านนา อ้าว
เขาสิแทกเลย
เออ แทกแต่ละผู้ละผู้
ปันมาแล้ว
เออ เพิ่นสิเมือปันนากัน ปันให้มันแล้วว่าซั่น แม่นแหละ มันหลายโพด ไปพี่น้อง มาในกะสมมาพาควร แม่ต้าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละป้าลุง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเข้ามาดูเฮาชมหลายๆ ช่องของแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ไปกวดโควิดนะ บ่มีเชื้อเลยแม่นบ่
หือ บ่มีเลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี